สวัสดีครับ วันนี้แอปปิโนปอนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับกับชุด sub ศูนย์หก นะครับ Beyond the Age นะครับ ก็ Beyond the Age นะก็เป็นการแจ้งจากบริษัทนะ ก็มี สอง กล่องนะ ชุด sub ศูนย์หก กล่องของ Dragon กับกล่องของ Darkness นะครับ มีการแจ้งเลื่อนนะแจ้งเลื่อนแบบไม่มีกำหนดเนื่องจากการผลิตของโรงงานนะ ตอนแรกก็กำหนดส่งไว้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ อ่ะก็และแจ้งเลื่อนส่งเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามี deck อะไรกันบ้างนะครับ ก็สายแรกนะครับกับสายฌาปนกิจทมิฬนะครับ ก็เป็นสายใหม่นะที่เล่นกับของอาบิเกลนะครับ อันนี้แอดมินแยกให้อย่างละสี่นะส่วนตัวเวท dual นี่ให้สองใบนะครับไปไปไปด้วยนะ แล้วก็สายของฮีโร่นะครับแจ็คไนท์นะก็เป็นสายของแจ็คไนท์ที่รวมกับฮีโร่เวอร์นะครับนะได้อย่างละสี่นะครับ แล้วก็แอดมินก็ให้ dual ไปสองใบเหมือนกันนะก็ dual เนี่ยมันก็แบ่งกันนะสองสายนี้แบ่งกันนะครับ แล้วก็สายของ Negate Dragon นะครับก็อันนี้เรียกว่าเป็นอัปเกรดนะครับ ที่จะทำให้เราเล่น Negate Dragon ได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมนะมีท่าท่ารุนแรงนะก็สามารถเอาไปเล่นได้เช่นกันนะครับนะแล้วก็ Cosmo Dragoon นะครับนี้เรียกว่าอัปเกรดมาใหม่เก่งๆเลยนะครับ กับการที่เรียกว่าส่อง top ดูกองเนะมีการ์ดใหม่เรียกว่าจะไม่ต้องส่อง top แล้วนะครับนะส่อง top แบบแบบชัวชัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่สายของความตายนะครับเป็น Spectral Strike นะครับนะนี่เป็นสายความตายครับ แล้วก็นี่มังกรผลึกนะครับ เป็นมังกรผลึกกับเผ่าใหม่นะครับ พี เอส Crazer นะครับ มีไม้ตายที่โกงมากๆเลยนะ ใครเล่นก็ก็รอดูนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าทางญี่ปุ่นนี้โดนแบนไปเลยนะครับ เรียกว่าเป็นการเพิ่ม turn ได้อย่างไม่ค่อยมีเงื่อนไขนะฮะ อันนี้แอดมินให้เวท dual นี้สองใบนะ อย่างอื่นให้อย่างละสี่นะครับ แล้วก็กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะ อันนี้ก็แบ่งเวท dual นี้ไปสองใบเหมือนกันนะครับ กับไม้ตายใหม่นะของกาโอนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการ์ดฟอยล์นะครับ นี้การ์ดฟอยล์พิเศษนะสำหรับผู้ที่สั่งซื้อนะร้านค้านะของร้านค้านี่ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ นี่ for the future นะใช้ทั้งสองสายนะครับคู่แข่งตลอดกาลนะใช้สองสายแล้วก็ Storm Spirit นะครับ Storm Spirit นี่ก็เป็นเวทมนต์นะครับที่เป็น Dragon World นะเอาไว้ชาร์จ gauge ได้ ถ้าเกิดเราเป็นจักรพรรดิสายฟ้าเราก็สามารถหยิบได้นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นจักรพรรดิสายฟ้าได้ชาร์จถึงห้า gauge เลยนะครับ แล้วก็มีการ์ดทองนะการ์ดทองนะนี่อบิเกลนะอ่าอบิเกลทองนะครับนะก็ใช้เล่นกับฌาปนกิจทมิฬได้นะครับโอเค พี เอส Kaiser นะครับอาโทราอารันเทสนะครับนะ เอเจนต์นะครับดากอนเนอร์แจ็คไนท์ทาสุคุนะครับนะ อันนี้แจ็คไนท์เหมือนกันนะอันนี้แบบแบบ buddy rare นะ ชอบแบบไหนนะครับแล้วก็ไปสามารถสั่งซื้อกันได้นะอันนี้ดาโกรอยัลบาบัสนะครับ แล้วก็อันนี้ดาโกรอยัลเหมือนกันนะนี่เป็น art ของกาโอเลย ก็นี่เป็นแบบแยกสายนะครับก็มีลงให้สั่งซื้อได้เช่นกันนะครับในเว็บของ VG cardshop นะครับสามารถสั่งแบบปลายทางได้เหมือนกันนะในอันนี้ก็ถ้าเกิดอยากจะซื้อแบบกล่องนะไปแบ่งกับเพื่อนก็ได้นะในนี้มี Dragon World Ancient World นะครับแล้วก็ Star Dragon World มังกรผลึก หน้ากล่องเป็น Dragon World นะอันนี้เป็น Darkness Star แล้วก็ Hero นะ Hero แล้วก็ Star เป็นสายของ Neo Dragon นะ Star มังกรผลึกกับ Neo Dragon ก็จะ กันนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้แอดมินโอปอก็มาอัปเดตกันให้ดูนะก็มีคลิปรู้ก่อนใครนะใครอยากจะดูความสามารถของแต่ละอันนะก็ไปดูกันได้นะก็มีลงไว้หลายคลิปเลยนะครับอันนี้นะมี ครบทุกสายแล้วนะแอดมินลงลงครบทุกสายแล้วก็ไปลองอัปเดตกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย